วันนี้กูจะมาเอาคืน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงสร้างมา จะต้องฉิบหายด้วยฝีมือลูกชายกูคนนี้ ที่ถูกมึงพรากแม่พรากความสุขไป
ไม่เจอกันนานนะครับคุณพงษ์
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าจะได้มาเจอกันในบ้านหลังนี้
ไม่ใช่ความฝันหรอกครับ นี่มันเป็นความจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ พอดีคุณหนึ่งเขาชวนคุณพ่อผมมากินข้าวที่นี่นะครับ
เหรอ ยายหนึ่งไม่เห็นบอกเลย ไม่งั้นฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับเพื่อนเก่าของพ่อยายสองให้มันดีกว่านี้
ผมว่าแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ที่บ้านนี้ยังต้อนรับผมอยู่
นั่นสิ เพราะผมยังจำได้ติดตา วันที่คุณสู้กับคุณท่านในศาล แล้วคุณโกรธมาก ถึงขั้นขู่เอาชีวิตกันเลยทีเดียว